ข้าแต่งเข้าบ้านลู่สิบปีเต็มๆแล้ว ไม่กล้าชิงดีชิงเด่น ไม่กล้ามีปากเสียงกับใคร คนรับใช้ก็ไม่เชื่อฟังข้า วันๆมีแต่หน้าชื่นอกตรม ข้าทำเพื่ออะไรกัน ข้าทำเพื่อท่านนะคะ เพราะกลัวจะไม่มีใครดูแลท่าน ข้ายอมเสียสละพรากจากลูกน้อย และออกจากบ้านที่สุขสบาย ตามท่านไปติดต่อการค้าทั่วทุกแห่ง คอยปฏิบัติท่านทำงานตัวเป็นเกลียวข้าไม่ดีตรงไหน ข้าทำผิดอะไร ข้าทำผิดเมื่อไหร่กัน นายท่านถึงต้องมีคนใหม่ มีสามก็ต้องมีสี่ ท่านรับผู้หญิงเข้าบ้านตั้งมากมายแบบนี้ยังสนใจใยดีข้าอีกไหม ที่ข้าทนลำบากติดตามท่านตั้งหกเจ็ดปี ข้าไม่ได้ทำเพื่อคอยดูสีหน้าใครอีกนะคะ
นี่จะพูดพอหรือยังฮะ
ทำไมคะ แค่พูดก็พูดไม่ได้เหรอ ท่านเห็นข้าเป็นตัวอะไรเนี่ย ถึงอยากจะมีเมียน้อยให้ได้ เป็นยังไงล่ะ ข้าอัปลักษณ์หรือว่าข้าแก่แล้ว วันนี้ท่านจะต้องพูดกับข้าให้รู้เรื่องไม่งั้นข้าไม่ยอมจริงๆด้วย ข้ายอมกินน้ำใต้ศอก เพียงหวังจะอยู่กับท่านอย่างสงบสุขจนแก่เฒ่า แบบนี้ข้าผิดด้วยเหรอ ข้าจะบอกให้รู้นะ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ ท่านอย่าหวังเลยว่าจะมีเมียน้อยได้อีกนะ
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ จะยังเห็นหัวใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย แค่ไม่ลูกชายข้าคนเดียวก็วางก้ามหรือไง บ้านตระกูลลูกของข้า มีแค่เหวินเยี่ยนคนเดียวพอเมื่อไหร่เล่ามีสมบัติตั้งมากมายถ้าไม่มีเมียหลายคนมีลูกเต็มบ้านมันน่าดูนะ ข้าจะบอกให้รู้นะ ข้าลู่หมิงโจวอยากมีเมียกี่คนก็ได้ ถ้าหากเจ้าไม่พอใจแล้วก็ออกไปได้เลยไม่เป็นไร
做人就是辛苦。